พี่ขนลุกให้ด้วยนะทำอะไรให้ดูนะ หนูขนลุกให้ด้วยเดี๋ยวพี่แชร์ต่อ โจ้ขอแผ่นนี้เอาแผ่นยักษ์ไปค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเจอกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโมโจโหโปรถูกจริงครับผม วันนี้โอโจอยู่ที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์ครับ วันนี้มาเจอกับเจ้านี่เลย Spark Chassis ครับผมตัวนี้หรือที่เราเรียกกันอีกทีก็คือหัวกระสือมาพร้อมกับกระบะพื้นเรียบนะครับผมสำหรับสายขนส่งทำมาหากินนะครับรถขนเงินล้านนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษหน่อยก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับมันนะครับผม ตัวนี้ก็คือกระจังหน้าเป็นสีนี้นะครับสีคนละสีกับตัวรถ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับผมว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับตามผมมาเลย นี่นะครับ นี่ ภายในของ Spark Chassis นะครับผม ก็จะเป็น เป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับเพื่อลดต้นทุนในการทำมาหากินนะครับผมเพิ่มรายได้ให้กับลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับ Spark ตัวนี้นะ นี่ก็จะมาเป็นพวงมาลัยจับกระชับมือนะครับผมเป็นส่วนกระจกจะเป็นแบบมือหมุนธรรมดานะครับ นี่เลยส่วนตัวนี้ครับเป็นไฮไลท์ของเรา ตัวเกียร์ออโต้ครับผม ตัวเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเหมือนกันทุกรุ่นเลยสำหรับตัวของ Isuzu นะครับ ก็จะเป็นมีสามารถ change เกียร์ได้นู่นนี่นั่นอันนี้คือเหมือนกับทั่วไปเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแอร์ มือหมุน ส่วนใหญ่แล้วก็ ตัวนี้ก็จะดีหน่อยครับผมเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังนะครับ วิธีการนั่งอันนี้คือนั่งตามมาตรฐานที่ผมแบบว่าคือขับรถเลยคือเบาะกระชับตัวมากนะครับ เป็นเบาะหนังไม่เก็บฝุ่นนะครับผมตัวนี้แล้วทำความสะอาดง่าย มาพร้อมกับทางลาดชันในตัวของเกียร์ออโต้นะครับการลื่นไถลก็มี โอ้ถือว่าตัวนี้มาให้ครบพอพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยที่ชั้นวางแก้วนะครับสำหรับคนที่ทำงานวิ่งงานไกลๆนะครับสามารถ วางแก้วน้ำวางกาแฟ วางพวกเครื่องดื่มชูกำลังได้สบายๆตรงนี้ก็ได้น้ำอีกขวดอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวนี้ก็สามารถเดินทางได้ไกลๆแบบสบายๆใจเลยนะครับผมตัวนี้นะโอเค ภายในก็จะมีประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่เลย อันเนี้ยไฮไลท์ของเราครับผม เจ้ากระบะพื้นเรียบนะครับ จากค่ายไทยรุ่ง เรามาดูกันว่า มีคุณสมบัติยังไงและดียังไงนะครับผม เรียนเชิญเลยครับ อันนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะครับผม เรียนเชิญ เดี๋ยวเราจะมีแบบว่า เขามาอธิบายนะครับว่าข้อดีของมันมีอะไรบ้าง และตัววัสดุของมันเป็นแบบไหน มีเป็นมาตรฐานยังไงนะครับผม เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ว่า ควรที่จะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับผม
สวัสดีค่ะจอมไทยรุ่งค่ะ วันนี้เรามาดูตัวกระบะพื้นเรียบไทยรุ่งเปิดได้กี่ด้านคะ
จะ พื้นเรียบครับผม สามด้านครับพี่
สามด้านดียังไงมาดูกันค่ะ
นะ เปิดโชว์ผมหน่อยพี่
เปิดยังไงเนาะต้องรบกวนน้องโจ้ช่วยพี่จอมแหละ
อ๋อฝั่งนี้จะโอเคได้ครับ
กระบะพื้นเรียบไทยรุ่งตัวนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยสามสิบกิโลนะคะ
โอ้ถือว่าเป็นกระบะที่แบบว่าโอเคมากๆเลยนะ
ดึงตรงนู้น โอเค ตัวนี้เนี่ย
ดึงตรงนี้อ่าอีกนิดนึงครับผม
ดึงไป
โอเค
ด้านแรกนะคะ
ครับ
ตัวนี้ ดึงก่อนดึงโยก
ต้องดึงสลักนี้ด้วยไหมพี่อ่า
ดึงสลักตัวนี้เราจะมี safety นะคะดึงสลักหลังฟูกระบะพื้นเรียบเปิดสามด้าน
อ๋อ แสดงว่า
ความหนา
ครับ
ความหนาของพื้นเหล็กตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ค่ะ
โอ
บวก้กับความคงทนของตัวลอนพื้นไปเนี่ยรับประกันเลยว่า แข็งแรงแน่นอน
อ่ะพี่แล้วเขาบอกว่าเป็นกระบะพื้นเรียบแล้วทำไมมันถึงมีรอนอย่างนี้ล่ะ
ก็คือเทคนิคของการที่มันมีลอนเนี่ยลอนตัวนี้สามารถช่วยในการรับน้ำหนักได้ดียิ่งกว่าพื้นเรียบธรรมดาและที่สำคัญเลยน้องโจ้รู้ไหมว่าเพราะอะไร
อ๋อ ครับพี่
ถึงทำเป็นพื้นลอน
อ่าฮะ
นอกจากการรับน้ำหนักแล้ว
ครับ
ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเราเบาอยู่ที่สองร้อยสามสิบกิโลกรัม
อ่า ครับพี่
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยและที่สำคัญเลยของเราเป็นปั๊มขึ้นรูปใช้จิ๊กประกอบเป็นมาตรฐานโรงงานผลิต
ใช่ครับ อืม โอ้มา
นะคะชิ้นส่วนผ่าน
มาตรฐานดีมากเลย
โอ
อี
อี เอ็ม ก็คือเป็นมาตรฐานโรงงานผลิตจากบริษัทไทยรุ่งอยู่แล้วค่ะ
อืม โอ้โห
อืมเป็นไงเจ๋งไหม
มาตรฐาน มาตรฐานขนาดนี้
เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งเปิดยังไงเนาะไปดูกันค่ะ
ได้ครับพี่ นี่ผมต้องดึงนี้ออกก่อนไหมพี่
ถูกต้องค่ะตัวนี้จะเป็น safety เราเนาะในกรณีที่ลูกค้าเปิดแค่
อ่า ด้านเดียว
คือขนของไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งหมดสมมุติว่าวันนี้
อ่า
ฉันมีของตรงนี้ส่วนตรงฝั่งขวาฝั่งซ้ายต้องเปิดก่อนก็เปิดแต่ฝั่งซ้ายได้เลยยกของลงได้เลยถูกไหมคะ
อ่าฮะ อืม
ตัวนี้น้องโจ้ดึงสลักให้หน่อย
ได้ครับพี่เออ ดึงตอนจริงแล้วสลักก็ดึงง่ายนะ
ถูกต้องการใช้งานของเราเนี่ยตอบโจทย์
เอาจริงๆ อืม
ตอบโจทย์ยังไงบ้างจริงๆตัวนี้ยกของได้เลยเนาะแล้วก็ น้องโจ้ลองขึ้นมานั่งตัวหนักๆอย่างน้องโจ้เนี่ยดูดิ
ได้ได้ใช่ไหม
<laughs> ดูดิว่ามันจะทนแค่ไหน และที่สำคัญเลยวิ่งไม่ติดเวลาวิ่งได้ยี่สิบสี่
โอ้โห อ๋อ
ชั่วโมง
อันนี้คือดีมากพี่
แล้วก็ไม่ติดซุ้มล้อด้วย โจนั่งเนี่ยดูดิล้อยังไม่ยุบเลย
แต่โชคยวบแล้ว
โชคโชคอยู่นิดนึงนิดนึงตัวนี้กระบะพื้นเรียบไทยรุ่งตัวนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักในการขนของได้
อืม ได้เยอะไหมพี่
เยอะสุดเลยนะ สามตัน
โอ้
โดยที่ไม่ได้เสริมช่วงล่างแต่ไม่ได้หมายความว่า
อ่ะฮะ
คุณลูกค้ายกสามตันทุกวันทุกวันทุกวัน แบบนี้ไม่ได้ตัวนี้รบรบกวนลูกค้าไปเสริมแหนบก่อนเลยเนาะเซ็ตช่วงล่าง
อ๋อแต่ถ้าเกิดแบบต้องเป็น test พิเศษจริงๆที่แบบต้องบรรทุกจริงๆก็เอาอยู่ว่างั้นเถอะถูกไหมพี่
คือ ถูกต้องเอาอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างที่บอกว่า สามตันทุกวันวันละสี่ห้ารอบไม่ได้รบกวนลูกค้าเสริมแหนบเลยเดี๋ยวให้น้องโจ้แนะนำ
อ่ะฮะ เสริม <laughs> เสริมแนบดีกว่านะครับผม
เพราะว่า เพราะว่าที่สยามซิตี้ก็มีอยู่แล้วเนาะการเซ็ตช่วงล่างให้ดี
อืม โอเค
ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่ามีกระบะการผ่านการ test ซี เอ ซี เออี
อ่า
อันนี้มันคืออะไรครับพี่
ตัวนี้เป็นการ test ด้วยคอมพิวเตอร์เป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นซื้อโปรแกรมมาจากเมืองนอกอะเนาะราคาก็แบบ
อ่า
นิดนึงคือมั่นใจว่า ทั่วไปไม่มีโปรแกรมตรงนี้เพราะว่าราคาแบบว่า
โอ้แสดงว่า
ราคาสูงอะ
เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะทางของพี่เลยถูกไหมพี่อืม
ถูกต้องเป็นเป็นข้อดีของบริษัทไทยรุ่งเลยค่ะ
ครับแสดงว่า
ตัวนี้แล้วหลักๆเลยน้องโจ้
อ่า ครับ
แย่งพูดนิดนึง
อ่าถาม <laughs> ครับ
เดี๋ยวลืม จุ่ม อี ดี พี ป้องกันสนิมทั้งลูกจุ่มแบบไหนืคือข้อดีของการอุ่มเอ่อจุ่ม
อ ม อธิบายนิดนึงครับ
อี ดี พี ป้องกันสนิมตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า
ครับ
จุ่ม อี ดี พี ป้องกันสนิมซึมเข้าไปถึงเนื้อเหล็กด้วยการเป็นนวัตกรรมของ อี ดี พี
อ่าฮะ
มั่นใจว่าทั่วไปอ่ะไม่ค่อยมีหรอกค่ะ
ก็คือยกทั้งลูกถูกไหมพี่
ยกทั้งลูกลงไปเลยเพราะเบาะอีดีพีเราใหญ่เวอร์เหมือนเราจุ่มื
จุ่มเลยใช่ไหม อ ม
ชิ้นส่วนของ Isuzu
อ่าฮะ
รถ Isuzu ของเราทุกคันเนี่ยจุ่ม อี ดี พี อยู่แล้วป้องกันสนิมมันจะซึมถึงเนื้อเหล็กเลย
ครับ อืมโหแสดงว่าครับพี่
แล้วมันดียังไง มันจะยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานกว่า
อ่าครับผม
มันดีกว่าการพ่นกันสนิมคือพ่นมันก็ได้แค่ข้างนอก
อ่าฮะ
ที่เห็นว่าเป็นสนิมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือ
ก็ ถูกต้อง
อันนี้ก็คือแบบว่า
มันก็เป็นแค่พ่น
เขาเรียกยืดอายุการใช้งานลูกค้าก็แสดงว่ามันก็ต้องคุ้มกับลูกค้า
ถูกต้อง
โอ้โห
คุ้มค่าเกินราคาและที่สำคัญเลยมันเพิ่มกำไรให้ธุรกิจคุณอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า
อ่า
เป็นไงเจ๋งไหม
ถูก สุดยอดเลยพี่ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย
เนาะ ถูกต้องและราคาน่ารักมากๆถ้าอยากได้ราคาที่ดีก็ต้องติดต่อน้องโจ้เลยหรือว่า
ติดต่อผมได้นะครับ
ติดต่อที่ อีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขาเลยค่ะ
พี่ ได้เลยโห
น้องโจ้มีอะไรอยากถามพี่จ๋อมไหม
แถมไม่ติดสล้อไม่ติดเวลา พี่มัน
ซุ้มล้อไม่ติดแล้วความยาวเท่าไหร่
เออความยาวเท่าไหร่
ความยาวของกระบะพื้นเรียบของน้องจ๋อมเนี่ยตัวเนี้ย ยาวอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด อ่าเหล็กหนาพื้นเหล็กหนาอยู่ที่
อืม
หนึ่งจุดหก
แค่เหล็กหนาหนึ่งจุดหกก็คุ้มแล้วพี่
แล้วก็ ถูกต้องถูกต้อง ชิ้นส่วนแบบคือไม่ได้ หนึ่งจุดหก ทุกชิ้นนะอย่างชิ้น curve ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
มันก็จะหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดหก
อ่า
อ่าการใช้งานตอบโจทย์คงทนลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่ซื้อไปใช้เนี่ยทำอะไรลุงจงโจ้ลูกค้าซื้อไปเนี่ยทำอะไร
ของผมลูกค้าที่ซื้อไปก็คือไปขนของ เกี่ยวกับสำนักงานต่างๆขนของย้ายของทั่วไปครับพี่
ถูกต้อง ในมุมพี่จอมนะจริงๆแล้วเนี่ยกระบะพื้นเรียบตอบโจทย์ได้กับลูกค้าทั่วไปที่สามารถต้องการใช้ขนของอย่างตัวเนี้ย
อ่า
ก็ขนได้
ครับ
คือ ขนศาลพระภูมิรับติดตั้งศาลพระภูมิตัวนี้ก็เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นกลุ่มลูกค้าที่เราไม่ค่อยได้เคยเห็น
อ่า อ่าใช่ครับพี่
แต่ท่านก็ทำท่านก็มาซื้อกระบะพื้นเรียบกับเราเนาะ
อืมแต่ผมว่าชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเรายกของแล้วอ่ะมาด้านข้างอ่ะเราไม่จำเป็นต้อง turn เกินขึ้นไป
ถูก อะโชว์ซุ้มล้อนิดนึง
อ่า
ดูดิสมแบบผู้หญิงอะตัวแบบ
เออยังยกได้สบายเลย
ไม่ไม่ไม่บางเท่าไหร่แต่ก็แต่ก็ยกได้ จะบอกว่าตัวบางก็ไม่ได้เนาะ
ไป
เพราะว่าน้องโจ้หนากว่า
วิ ใจร้ายจุง
เป็นมุกแหละอ่ะอย่างตัวเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซุ้มล้ออยากให้เห็นซุ้มล้อแบบอันสวยงามของเรา
ครับ
ตัวนี้ safety ดีค่ะจะมีสลักปุ๊บ สีแบบสวยเวอร์
เออแต่สีเนียนมากเลยนะพี่
แน่นอนรอยอาร์คอยากให้ก้มลงไปดูใต้ท้องรถนะรอยอาร์คนี่คือแบบ ปั๊มขึ้นรูปด้วยกันว่ามันปั๊มขึ้นรูปอะมันสวยอะ
อืม ปั๊มมือเลยใช่ไหม
ปั๊มขึ้นรูปใช้
อ๋อ
ใช้จิ๊กประกอบลูกสาว จะบอกว่าลูกใช้จิ๊กประกอบลูกอ่าเห็นไหมคะรอยอาร์คใต้ท้องรถชิ้นงานเขาจะสวย
อ๋อ
รอยแม็กอาร์คนี่เป็นไงใต้ท้องรถเป็นไงคะ วิงอะบอกเลยไม่ซื้อทนไหวหรอ
สุดยอด โห ก็คือ
และราคาดีราคาน่ารัก
ตามขอบนี้เลยใช่ไหมพี่พวกเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ตามถูกไหม
ถูกต้องอย่างพวกนี้เขาจะเรียกรอยอาร์คใต้ท้องรถเนี่ยงานของเราเนี่ยเป็นมาตรฐาน
อ่า
อย่างด้วยว่าเราปั๊มขึ้นรูปขึ้นมาเนี่ยมาตรฐานจะเป๊ะทุกชิ้น
โอ้ อ่าฮะ
ไม่ว่าลูกค้ากี่ร้อยท่านพันท่านซื้อกระบะพื้นเรียบกับเราปุ๊บ จะได้สเปคนี้
ก็คือกี่ร้อยกี่พันชิ้นก็แล้วแต่ก็คือเป็น
เป็นหมื่นเป็นล้านชิ้นก็แบบนี้เลยถูกต้องค่ะ
ก็แบบนี้เลย เดี๋ยวลูกค้าน้อยใจทำไมคันนี้ได้อีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องแต่ของเราเป็นมาตรฐานโรงงานผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้เลยเป็นมาตรฐานแน่นอนรับประกันค่ะ
ครับผม อ่าฮะ โอ้ตัวเหล็กก็หนา นี่ผมชอบตรงนี้มากเลยเพราะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าขนของอ่ะจะชอบบ่นติดเวลากัน
เป็นไง ถูกต้องของเราเนี่ยเจ๋งมากไม่ติดซุ้มล้อเราต้องเถิบให้เขาดูนะคุณลูกค้าค่ะ
เออ ขนได้เต็มที่เลยสามตัน
และด้วยว่าอีซูซุเนี่ยเขาประหยัดน้ำมันที่หนึ่งอยู่แล้วว่าใครๆก็รู้อะเนาะ
ใช่พี่ของเขาดีอยู่แล้วครับ
ครองแชมป์วนไป อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ติดตั้งกระบะพื้นเรียบแล้วบนเอ่อโทษค่ะติดตั้งกระบะพื้นเรียบเนี่ยบนรถปุ๊บเนี่ย
ครับ
งานจะสวยแบบนี้เลย
อ
อืยากให้แพนดูด้านหน้าด้วยวนขวาให้หน่อยได้ไหมคะ
ม แล้วถ้าเกิดติดมาเขาเผื่อบางคนกังวลว่าติดมามันหนักแบบนี้มันจะนุ่มไหมพี่ถ้าเกิดขับ
โอ้โหเมื่อวานลองนั่งแล้วเหอะ
แล้วแล้ว
คือแบบเอาตรงๆนะด้วยว่าเราอ่ะผลิตเพื่อติดตั้งบน เอ่ออีซูซุสปาร์ค
อ่าฮะ
เวลาเราวิ่งที่เป็นหัวกระสืออย่างเดียวอ่ะมันก็แบบไม่มีอะไรรั้งท้ายอ่ะเนาะมันก็จะ
ใช่พี่ ใช่จะกองมารวมที่เดียวกันอยู่แล้วครับผม
น้ำหนักมันไม่ work อ่ะใช่แต่พอเราด้วยน้ำหนักสองร้อย สองร้อยสามสิบโลปุ๊บ
อ่าฮะ
พอเราใส่ลงไปที่ ติดตั้งกระบะเวลาติดกระบะแล้วเนี่ยมันจะ smooth อ่ะ
ครับ มันก็จะแบบอีก feeling หนึ่งเลย
ถูกต้องมันจะเป็นเขาว่าคืออย่างนี้ จริง ๆ แล้วเราผลิตมาเพื่อติดตั้งบน Isuzu Spark Chassis
อืม
มันก็แทนกระบะเก่าได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสมรรถนะในการขับขี่ไม่ต่างเหมือนเดิมใช่
ก็แสดงแสดงว่าอ่า ไม่ต่างกันถูกไหมพี่แค่จะเหมือนแบบเอากระบะเดิมมาใส่
ถูกต้องค่ะไม่ต่างแต่แค่มันเก๋กว่าเปิดได้สามด้าน
อ๋อ เนี่ยแหละอันเนี้ยแหละทีเด็ด
มันตอบโจทย์การใช้งาน และที่สำคัญไม่ติดเวลา
เขา อืม
ซุ้มล้อติดไหมมีไหมซุ้มไม่มี
ไม่ติด ไม่มี
ขนของได้ดีกว่า
ใช่
ประหยัดเวลา
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลย ประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่าใช้จ่าย
ใช่พี่
ถูกไหมคะ
เขาเรียกว่ารถขนเงินล้านไงพี่
ถ้าอย่างไง ถูกต้อง วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ สยามซิตี้
ครับ
สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะที่ เชิญแล้วก็ให้โอกาสจอบมาแนะนำตัวกระบะพื้นเรียบนะคะ
ครับผม ยินดีครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวต่อที่น้องแบงค์ได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ได้ขอบคุณพี่จ๋อมมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลตัวกระบะพื้นเรียบ ครับผมแงคงได้ความรู้กันไปพอสมควรและลูกค้าคงสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับด้วยความมีความเป็นมาตรฐานของทางไทยรุ่งนะครับผม ไว้รอบหน้านะครับเรามีรถอะไรมาแนะนำเราก็จะมาไลฟ์สดอย่างนี้ให้ทัน ลูกเพจหรือลูกค้าได้รับชมนะครับผมรถคันต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวพบเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย